คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการทำรายได้จากแอป fingo ด้วยวิธีการขยาย ส่วนใครที่ต้องการทำรายได้โดยการขายเทคนิคการขายไปดูคลิปที่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยว่าถ้าวันนี้เราอยากจะมีรายได้ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน เราต้องทำยังไง วิธีการคือเราจะต้องอัปเกรดตัวเองครับ โดยการซื้อชุดของขวัญมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งเดียวตลอดชีพ หลังจากนั้นเราก็เชิญเพื่อนๆนะครับที่รู้จักหรืออยู่บนโลกโซเชียลนะครับ มาซื้อหรือว่ามาเปิดร้านค้ากับเรา โดยเริ่มต้นนะครับ เมื่อเราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี แล้วสิ่งที่เราจะได้คือ หนึ่ง สามารถที่จะแชร์ลิงก์นี้ออกไปให้กับใครก็ได้ โดยเราจะมีลิงก์เชิญเป็นของเราเอง และโค้ดเชิญเป็นของเราเอง ที่เราจะสามารถไปส่งให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่อยู่บน Facebook ไลน์ Instagram หรือ YouTube ก็ตาม เราทำการตลาดออกไป มีเพื่อนๆสนใจมาเปิดร้านค้ากับเรา ระดับแรกที่เราจะได้รับก็คือ พี เอส ครับ
Okay.
พี เอส นี้เมื่อเราไปเชิญเพื่อนมาเปิดร้าน เราจะได้กำไร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเชิญเพื่อนมาเปิดร้านของเราได้ไม่จำกัดครับ เมื่อร้านค้าของเราขยายมากขึ้น
Okay.
มีสาขามากขึ้น เราจะได้ขึ้นเป็นระดับ เอ เอ็ม ครับ ระดับ เอ เอ็ม นี้ดียังไง เมื่อเราไปเชิญเพื่อนมาเปิดร้านค้ากับเรา เราจะได้กำไรจากการขายสินค้าชุดอัปเกรด สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกกับค่าเทรนนิ่งทีมงาน หรือว่าค่าเหนื่อยเวลาที่เราสอนทีมงานนั่นเองครับ บวกเพิ่มอีก สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเราไปเชิญเพื่อนมาเปิดร้านค้ากับเรา หนึ่ง คน เราจะได้กำไร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าเหนื่อยที่เราสอนทีมงานอีก สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ
Okay.
เมื่อทีมโตขึ้นโตขึ้น หรือร้านค้าของเราขยายออกไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลายร้อยคน เราจะได้ระดับขึ้นเป็นระดับ เอ ที ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ fingo ระดับ
Okay.
เอ ที นี้จะได้อะไร หนึ่ง คุณจะได้กำไรจากการขายสินค้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เช่นเดิม จากการเปิดร้านค้านะครับ จากการขายชุดของขวัญและเปิดร้านค้านะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าเทรนนิ่งหรือค่าเหนื่อย เวลาที่เราสอนทีมงาน เพราะเรามีองค์กรเยอะ มีทีมงานเยอะ เราจะได้ค่าเหนื่อย หกร้อยสามสิบแปด บาท เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราไปชวนเพื่อนมาเปิดร้านค้า หนึ่ง คน เราจะได้กำไร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวก หกร้อยสามสิบแปด บาท รวมเป็น หนึ่งพันสิบสาม บาท เยอะมากๆเลยนะครับ กับการขายสินค้าชุดของขวัญให้กับสมาชิกหรือเพื่อนเรา หนึ่ง คน สุดยอดมากๆเลย วันนี้เราอยากมีรายได้เท่าไหร่ เราอยากมีรายได้เดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็สามารถทำได้เพียงแค่เรามาศึกษาวิธีการในการส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทางเฟซ ทาง Instagram ทาง YouTube ก็ตาม เพราะฉะนั้นนี่คือการทำเงินด้วยการขยาย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านได้ และหลังจากนั้นเราไปเจอกันในกลุ่มครับ
Okay.
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bingo, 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 bingo.